ค่ะวันนี้แพนจะมาทำ Pick a card นะคะใน topic ที่ว่าเขาคนนั้นตอนนี้เขาคิดยังไงเกี่ยวกับคุณนะคะหรือเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะกองที่1สีชมพู กองที่2สีฟ้า และกองที่3สีชมพูสีเหลืองนะคะ1 2 3นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกองที่1ก่อนนะคะกองที่1เขารู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยคุณกับเขาเนี่ย มันเป็นแค่ friend zone นะคะและเขาก็คืออยากจะทะลุกำแพงออกมาให้มีโชคชะตาได้มาขอโอกาสเป็น friend zone กับคุณเขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะ หยอกเย้ากระเซ้าเย้าแหย่กับคุณแล้วก็อยากที่จะ มีความสัมพันธ์กับคุณนะคะและเขาคิดว่าความสัมพันธ์นี้ถ้าไปได้เนี่ยมันปลอดภัยที่เขาจะรักต้องอาศัยความเชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะที่นางฟ้าก็มาช่วยบอกด้วยส่วนกองที่2นะคะ ผู้ที่เลือกสีนี้นะคะ เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณกับเขาอยู่ห่างที่ห่างถิ่นกันเขามีความเบื่อและเขาก็อยากที่จะมาเจอคุณแต่เขาเป็นคนที่ดื้อบางทีปากกับใจไม่ตรงกันแต่คุณเป็นคนที่จิตใจดีตรงนี้แหละที่ไปชนะใจเขาเหมือนกับศีลเสมอกันเขาก็ชอบแบบนี้ แล้วความสัมพันธ์นี้นางฟ้าก็บอกว่า ก็จะต้องมีการได้ให้อภัยกันเรียนรู้กันนะคะ เพราะมันมี attraction ถึงการอยู่ห่างกันมันยังรู้สึกกันได้มันจะต้องมีช่วงเวลาได้รีทรีตกันด้วยนะคะจะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันสำหรับคนกองที่3นะคะที่เลือกสีเหลืองเขารู้สึกยังไงกับคุณน่ะเหรอตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอยากคุยกับคุณมากๆเลยเพราะว่ามันเหงา นะคะแล้วก็คิดว่าคุณน่ะเป็นเหมือนคนในครอบครัวของเขาอยากจะคบกันไปนานๆถึงกระทั่งเป็นครอบครัวกันเขาก็อยากที่จะมุ่งหน้ามาหาคุณเลยถ้าเขาไม่ติดภาระหรืออะไรอย่างนี้นะคะ นางฟ้าบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยเคมีตรงกันมันมีเคมีตรงกันมันเลยจูนถึงกันนะคะแต่ทั้งคู่ก็ยังคงใส่หน้ากากกันอยู่นะคะยังไม่ได้ถอดหน้ากากออกจากกันสักเท่าไหร่คือยังไม่เปิดเผยความรู้สึกแต่ทั้งคู่มีการแอบขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันด้วยนะขอให้ได้เจอหรือขอคนคนนี้ให้เป็นคู่ของคุณนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับ Pick a card สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย